ทำไมมันไม่หายสักที ก็เลย <clears throat> ตั้งจิตใจว่าตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าอยากให้หายอ่ะ ให้มาเจอยาดี ให้เจอคนที่รักษา
วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่เล็กนะคะ ที่พี่เล็กมีอาการปวดหลังร้าวลงขาแล้วอาการดีขึ้นนะคะเดี๋ยวขอสอบถามอาการเบื้องต้นก่อนพี่เล็กเมื่อก่อนพี่เล็กมีอาการแบบไหนบ้างคะ
คือพี่จะปวดตรงที่สะเอว
ค่ะ
แล้วก็ปวดที่ก้นกบ แล้วก็ร้าวลงขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ชาที่น่อง แล้วก็เจ็บที่ส้นเท้า
ค่ะ อืมเป็นมานานไหมคะ
นี่คืออาการแรก
อ๋อเป็นอาการแรกเป็นมานานไหมคะพี่เล็กอาการนี้
เป็นอาการนี้คือเป็นมาประมาณถ้าคิดดูแล้วก็ประมาณมันก็นานมากวิธีการที่ว่าเราบีบเรานวด เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ที่มาเป็นหลักๆก็คือ2
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมานั่นคือนอนกับที่
อืม อืม
นี้หมายถึงว่า ขยับซ้ายก็ไม่ได้เจ็บขยับขวาก็ไม่ได้เจ็บ
อืม
จะนั่งทานข้าวก็ไม่ได้เจ็บจะนั่งถ่ายก็ไม่ได้เจ็บเจ็บปวดทุกอย่างเลยนั่นคือเป็นอาการที่ว่าเจ็บเจ็บที่สุด
อืมเป็นมาสองเดือน
แต่พอมาสักสัปดาห์หนึ่งได้เจอยาตัวนี้2 กระปุกนี้
อ่า
แล้วก็เราก็ทานนะที่ว่า มันชาที่ว่าที่ชาลงอ่ะคือมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
ที่เจ็บมันก็ดีขึ้น แล้วก็ ทานไปประมาณสัก3 หรือ 4 วันนี่แหละ ที่ว่าตอนที่ว่าเจ็บอ่ะที่
ค่ะ
แต่เอียงซ้ายไม่ได้เอียงขวาไม่ได้อ่ะคือมันอาการก็ดีขึ้นเพราะว่ายาตัวนี้
อืม
ก็เลยคิดว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ว่าสมานเส้นเอ็นของเราที่ว่าที่ทำให้เราเจ็บอ่ะคือมันได้ดีขึ้น
อืม
คือท้อก็แล้วนะว่า มันแบบว่าไปฉีดยามาก็ตั้งหลายเข็มไปหาหมอก็รักษาก็หลายคลินิกเหลือเกินแล้วยาที่กินมันก็มากมายทำไมมันไม่หายสักทีก็เลย <clears throat> ตั้งจิตใจว่าตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าอยากให้หายอ่ะ ให้มาเจอยาดีให้เจอคนที่รักษา <clears throat> พอตื่นมาก็มาเจอคลิปของน้องใบไผ่พอดี
อ่า
แต่ในคลิปเฟซบุ๊กอ่ะมันมีเป็นมากมีเป็นร้อยร้อยคลิปแต่ไม่ได้สนใจคลิปอื่นแต่มาสนใจคลิปนี้แล้วก็ตั้งจิตแล้วก็ประนมมือบอกว่าถ้ายาตัวนี้ให้ช่วยลูกให้หายปวดขอให้ลูกได้กินยาตัวนี้ทีเถอะทั้งที่วันที่ว่าพี่จะสั่งยาพี่ไม่มีตังค์บาทเดียว
ค่ะ
นี่พูดออกมาจากใจจริงเลยว่าไม่มีตังค์บาทเดียวแล้วก็นึกในใจว่าจะเอาเงินที่ไหนไปสั่งยาแต่พอตอนตื่นเช้ามามีคนโทรมาบอกว่า หาหมอหายแล้วยังบอกว่ายังเลยที่กำลังจะสั่งยาอยู่เขาก็ถามว่ามีตังค์ไหมที่บอกว่าพอดีช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะก่อนหน้านี้รักษาไป 3-4 หมื่นแล้วล่ะเขาบอกว่ามาเอาเขาจะให้ไปก่อนอะไรประมาณนี้พี่ก็บอกได้ทั้งนั้นก็มาเอาแล้วก็เนี่ยสั่งยาตัวนี้มาแต่ยาตัวนี้กินไป3 หรือ 4 วัน ก็เดินได้ พอเดินได้เสร็จ <clears throat> ทีนี้บอกว่าถ้าในเมื่อลูกเดินได้ ลูกจะขอบวชให้ 7 วันเสร็จ นั่งไหว้พระได้ นั่งสมาธิกรรมฐานได้ ก็เลยบวชเนี่ย บวชถึงขั้นทุกวันนี้ คนไหนที่เป็นโรคตัวนี้เหมือนเล็ก ถึงฝากไว้ว่ายาตัวนี้คือเป็นยาที่สมานเส้นประสาทจริงๆ ขอให้ทุกคนที่ว่าเป็นโรคอย่างนี้ เป็นโรคนี้เหมือนที่เล็กเป็นอยู่ ก็ขอให้ได้กินยาตัวนี้ แล้วก็ขอให้หายกันไปตามๆ คนเทอญ
สาธุค่ะพี่เล็ก สา